ในคลิปที่แล้วนะครับ มีคนคอมเมนต์มาเยอะมากว่าให้กลับไปหาน้องเขาอีกนะกลับไปหาน้องเบบี้น้องน่ารักมากนี่นั่นทุกคนไม่ต้องคอมเมนต์หรอกครับ ตั้งแต่คลิปยังไม่ลงนี่ผมก็จองตั๋วมาแล้ว เราไม่ได้บอกเขานะครับ เราจะไปแบบเซอร์ไพรส์ซึ่งเขาคาดไม่ถึงแน่นอนว่าเราจะมา ไม่รู้ว่าดีใจหรือเสียใจอะ ทุกคนครับตอนนี้เกิดเหตุการณ์ผิดแผนครับเพิ่งออกมาเดินได้แค่ห้านาที มาแล้วนะเพื่อนเขาทักมาบอกว่าเบบี้มาแล้วเบบี้เข้ามาแล้ว ในคลิปที่แล้วนะครับ มีคนคอมเมนต์มาเยอะมากว่าให้กลับไปหาน้องเขาอีกนะกลับไปหาน้องเบบี้น้องน่ารักมากนี่นั่น
ต้องกลับมาใหม่นะ ต้องกลับมาใหม่นะ
ผมอยากจะบอกว่าทุกคนไม่ต้องคอมเมนต์หรอกครับ ตั้งแต่คลิปยังไม่ลงนี่ผมก็จองตั๋วมาแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยก็ถึงแล้ว เราไม่ได้บอกเขานะครับ เราจะไปแบบเซอร์ไพรส์ ผมจะแอบเข้าไปนั่งกินร้านชาบูร้านนั้นเลย เราไปดูว่าปฏิกิริยาเป็นไง แต่เราไม่รู้เลยว่า เขายังอยู่ไหมนะ แล้วก็ยัง ทำงานอยู่ที่นั่นหรือเปล่า เพราะว่าหลังๆก็ติดต่อเขาไม่ได้ เพราะว่าโทรศัพท์เขาพังนะครับ แต่โหถ้าถ้าจีบสาวลาวใต้นี่ก็จะลำบากหน่อยนะครับ
เดี๋ยวผู้สาวลาวมานำ
อ่ามาแล้ว
เอาผู้สาวลาวมาด้วยเด้อ
รอบนี้
ไปใส่ดิไปลาวบ่
ไปไปลาวใต้ครับ ไปปากเซ
ไปลาวใต้เนี่ย
รอบนี้ไปหาสาวลาว
ไปหาสาวเจอประจำไม่ได้ในยูทูบเอ่อแล้วก็สาวลาว
อา ผม
สวยๆเดี๋ยวเขาก็ตามไปถึงกรุงเทพอีกเลย
ไม่กลับ เออเดี๋ยวตามอีก อ่า เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ก็การเดินทางนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ การเดินทางจากกรุงเทพไปปากเซเนี่ยมันจะยากกว่าเวียงจันทน์นิดนึง การเดินทางก็คือนั่งเครื่องบินมาจากกรุงเทพนะครับ เมื่อมาลงที่อุบลก็ต่อแท็กซี่นะครับ ประมาณสองร้อยบาทไปที่ขนส่ง จากนั้นขึ้นรถบัสคนละประมาณ น่าจะสองสามร้อยนี่แหละ เพื่อ นั่งข้ามไปที่ปากเซเลย แต่ถ้าใครมีงบก็ สี่พันเหมารถตู้ถึงนู่นเลย มาแวะร้านที่เขาบอกว่าอร่อยในอุบลนะครับ เป็นก๋วยจั๊บอุบล อุบลโอชา นี่ครับ ต้มเลือดหมู นี่นะครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ที่เต็มครับ
รถเต็ม นี่แค่เก้าโมงนี่ก็รถเต็มแล้วเนี่ย
เก้าโมงพอดีเป๊ะ
รถออกเก้าโมงครึ่งแต่เราก็คิดว่าเรามาทันแล้วนะแม่งรถเต็มเฉยเลย อีกนานแล้วนะมันแบบมันมันรอยากอ่ะ
โบกปะล่ะโบกแบบว่าฝรั่งข้างทาง ไปเรื่อย
นี่ผมรู้เพิ่งรู้เนี่ยนะคือครั้งแรกเลยรู้สึกว่าระบบการขนส่งยังรถยังน้อยอยู่นะ รถตู้ก็ต้องรอนาน รอบนี้เต็มแล้ว ต้องรอทีสิบโมงครึ่งเลย ส่วนรถทัวร์รอบต่อไปบ่ายสามครึ่งเอ้ยหรือว่าเรียกเรียกแก๊ปไปเลยมั้ยล่ะ จบเลยเรียกแก๊ป <laughs> มาแล้วได้แล้ว ได้แล้วห้าร้อยกว่าบาทถึงด่านเลย สรุปทุกอย่างเราจบได้ด้วย แอปพลิเคชันเรียกรถ ตอนนี้นะครับถึงที่ด่านแล้ว การเดินทางก็ไม่ได้ยากมากนะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เออดีพี่
เราปรับแผนนิดหน่อยนะก็คือเปลี่ยนมานั่งแก๊ปก็ราคาถูกกว่าเหมารถ แต่ก็แพงกว่านั่งรถทัวร์เป็นลุงเข็นอะไรครับเนี่ย
เป็นของครับครับเบนครับ
คือคือข้ามไปนู่นเลยเหรอครับ
แม่นครับ
แล้วคิดยังไงครับ เวลาข้ามอ่ะ
เที่ยวคิวร้อยบาทครับ
อะไรนะ
เที่ยวร้อยบาทครับ
ชื่อละร้อยบาทคือข้ามไปนู่นเลยนะ
ครับครับ
เฮ้ย อันนี้ได้ได้หมดเลยร้อยหนึ่งเลยเหรอ
ครับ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 
โอ้สุดยอดเลยอ่ะฝั่งลาวนี่
มีรถมีรถบ่
ถ้ารถเข้าไปในเมืองนี่เท่าไหร่
รถเมาอ่ะไปส่งพันหนึ่ง
จากด่านฝั่งนู้นเหรอ
แม่น
โอ้พันหนึ่งเลยเหรอ มาครับทุกคน
ไปอยู่บ่ครับ
ใกล้จะได้ไปเจอน้องเบบี้แล้ว
แปดร้อยไปไปบ่ แปดร้อย ไปส่งริมโขง
แปดร้อยเหรอ มันกี่โลครับ
มันสี่สิบห้ากิโลพอดีห้าสิบ
ห้าสิบโลแปดร้อยเลยเหรอ
แปดร้อย
เดี๋ยวผมลองไปดูฝั่งนู้นดีกว่าเพราะว่าจะลองเรียกแอปเลยดู อันนี้บริการค่าบริการหนึ่งร้อยบาท ก็สามารถที่จะมีคนเข็นข้ามด่านได้เลย มาครับข้ามด่านกัน ข้ามด่านนะแบบลอดอุโมงค์ แล้วที่แล้วเรามารถมันก็จะนั่งข้ามนั่งรถข้ามไปเลย นี่ได้ลอด อุโมงค์เลยเนี่ย ลุงเอาของเราไปไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ นี่เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะ เงินที่ผมแลกมา เพื่อมาใช้ทริปนี้นะครับใช้แบบกระจายนะ นี่ครับ แลกมาเรื่อยๆนะฮะเต็มเลยแบงค์น้อยๆทั้งนั้นเลย <laughs> เอาไว้เอาไว้แจกทิปอย่างเดียวเลย ข้ามมาปุ๊บนี่เราสัมผัสได้ถึงความเจริญที่มันเปลี่ยนไปนะ อันนี้เราผมมาพูด พูดตาม feeling นะเนี่ยคือพื้นอะไรก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ พื้นแล้วก็สถาปัตยกรรม ต่างๆเปลี่ยนไปเลยเดินข้ามมาแค่แป๊บเดียวเองนะ น่ารักมากนี่อยู่อยู่ปากเซเหรอครับ
แมนอยู่ปักเส
โอ้ นี่มาทำอะไรจะข้ามไปฝั่งนู้นหรือว่าไงครับ
ไปเด่นที่ซื้อ
ไปเที่ยวไปเล่น
แมนแมน
แล้วสาวปากเซนี่ไปเที่ยวอุบลบ่อยไหม
ก็ไปดู <laughs> แต่บางคนก็สื่อได้ไป
อ๋อชื่ออะไรครับ
มีหน้า
มีนา
โดย
ชื่อคล้ายกันเลยพี่ชื่อมีสวน
<laughs> โอเค
มีนากับมีสวนมีแฟนหรือยังครับ
โสด
เฮ้ยอะไรนะ
โสด
มีผู้บ่าวไทยทักไปจีบก็ตอบเลยนะครับ โบกมือให้กล้องหน่อยครับ
ค่ะ ผู้บ่าวไทยเจ้าชู้
<laughs> จบเลย นี่พี่เขาเดินตามมาติด <laughs> นี่พี่เขาเดินนำมาเป็นเจ้าบ้านที่ดีมากเลยฮะ เดินนำเรามาตลอดเลยนี่ ที่นี่เขาใช้แอปที่เวียงจันทน์เขาใช้แอป InDrive กันเดี๋ยวผมจะลองเรียกดูว่า ยังไง เฮ้ยอะไรอ่ะ ห้าร้อยสี่สิบห้าบาทเหมือนจะใช้ระบบเต็มเต็มไม่ได้ของแอปนะครับ ไม่ได้ใช้ระบบเต็มแอปอะต้องเรียกล่วงหน้าอะไรเงี้ย แล้วลุงลุงเอากระเป๋าเราไปไหนวะ <laughs> อ๋ออยู่นู่นนะครับอันนี้อันเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบร้อยหนึ่งรวมเน็ตร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทใช้ได้กี่วันครับ
สามวันค่ะ
สามวันค่ะ
อ๋อ
เอาน้ำเจ็ดดอยไป ต้นไห้
รถเลยเลย
โอเค
รถตู้ใช่ไหมครับ
แมนรถตู้
รถตู้เหรอ
ได้เปล่าโดดเด้อ
เดี๋ยวไปนึงหกร้อยไปจบคนละสองร้อยพอดี
หกร้อย
เออหกร้อยไปจบ
เอารถ
ไปลุยเลยหกร้อย
คนไปนั่งกันยากได้
เท่าไหร่ลุง
ร้อยหนึ่งครับ
ลุงเอามาละยี่สิบเลย
ขอบคุณขอบคุณ
นะครับ อ่า
โอ้โหรู้เลยอ่ะหกร้อย
สรุปว่าฝั่งลาวเนี่ย คือ จะเมื่อกี้จะลองเรียกแอปเหมือนที่เวียงจันทน์ก็ไม่มีนะอย่างหลักๆก็คือเนี่ยรถตู้นั่นนะครับ จากด่านเข้าไปในเมือง คนละประมาณสองร้อยบาท ประมาณนี้นะมาตรฐาน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปากเซเรียบร้อยนะฮะ เมื่อกี้นี้ก็ทักไปคุยกับเบบี้นะครับเขาก็ถามอยู่ว่าจะมาวันไหนอะไรไงผมก็บอกว่า หลังปีใหม่อ่ะแต่ตอนนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ไง ซึ่งเขาคาดไม่ถึงแน่นอนว่าเราจะมาเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดอย่างนี้แล้วกัน จำได้ปะ <laughs> ไม่รู้ว่าดีใจหรือเสียใจอ่ะ เราไปดูเลยดีกว่า เฮ้ยเออขอย้ายตัวไปนั่งหลังข้างในข้างในดีกว่า ดูแลพักเบรกเดี๋ยวกลับมากี่นาทีครับ
เตรียมเลยเตรียมเลย
ไม่ต้องบอกห้ามบอกนะว่าพี่ดำมาห้ามบอกนะ เอาโต๊ะหลังๆเลยดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเราไปรอดูว่าจะเป็นไงนะ ทุกคนครับตอนนี้เกิดเหตุการณ์ผิดแผนครับ ใครไม่รู้ไปบอกทักไปบอกเบบี้ว่าพี่ดำมาร้านอะไรเงี้ย เขาทักมาถามผมเลยผมเมื่อกี้ผมก็เลยบอกเขาว่าให้ไปบอกว่าจำคนผิด แกล้งๆทำเป็นพิมพ์ไปว่าพี่ดำงงนะว่าพูดถึงอะไรเนี่ยพี่ดำไม่ไม่ได้มาร้านนะ น้องก็เลยแบบเสียสูตรแล้วว่า เขาโกหกหนูแน่เลยขอโทษอะไรเงี้ย แสดงว่าตอนนี้ตอนนี้สับสนแล้วเดี๋ยวรอดูตอนมาเป็นไง
A few moments later.
ตอนนี้นั่งรอมาชั่วโมงเกือบชั่วโมงครึ่งแล้ว น้องยังไปไปพักไม่เสร็จเลยเนี่ยกลายว่าเราต้องมานั่งรอลุ้นเองเนี่ย ตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนแผนนะครับก็คือว่า เราทำการออกมานอกร้านก่อนนะแล้วบอกพนักงานว่าอย่าเพิ่งเก็บตังค์ผมจะทำการ เข้าไปนั่งที่โต๊ะนะแล้วก็เรียกพนักงานมาเก็บตังค์ซึ่งจะให้เบบี้มาเก็บตังค์ เราเดินเล่นในห้างรอกัน ทุกคนครับตอนนี้เพิ่งออกมาเดินได้แค่ห้านาที มาแล้วนะเพื่อนเขาทักมาบอกว่าเบบี้มาแล้วเบบี้เข้ามาแล้ว เราต้องทำการ ปิดหน้าปิดตากัน แต่หน้ามันจำได้ปะเนี่ย โอ้ยังจำได้เหรอเนี่ย <laughs> นี่ยังจำได้อยู่เนี่ย
จำได้จำได้
โอ้โหจบแล้ว
เนี่ย
ตังค์หล่นแล้ว ตังค์หล่นไปแล้วครับเก็บตังค์ผิดไป
อุ้ย โทษทีนะ
เก็บตังค์ช้ามากเลย
อย่าฝ่าลงมึง
เก็บตังค์ช้า แล้วอะไรตกไปหมดเลยเนี่ย อู้งานช้าด้วย <laughs> ตอนนี้นั่งรอมาชั่วโมงเกือบชั่วโมงครึ่งแล้วน้องยังไปพักไม่เสร็จเลยเนี่ย
บอกความรู้สึกหน่อยครับ
เอา ตกใจตัวสั่นเลย
อืมนี่เขายังไม่รู้อีกเหรอเนี่ย แล้วนี่ปิดหน้าได้ไหม
อ่ะจบจบกันจบ
จกเลยเหรอ นี่คืออะไรคือส่วนลดเหรอครับ
สูงสุดได้ไปสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมเมื่อกี้จะเมื่อกี้จะเดินมาพูดว่าอะไรนะครับ เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะ
ลงเรียนผิดตัว
นี่คือไม่รู้จริงๆเหรอพี่นั่งอยู่ตรงนี้ครับ
ตอนยังเขามาหนาคุณแหละ
ตอนเดินเข้ามาหน้าคุ้น
ค่ะ
แล้วเดินไม่เอะใจเลยเหรอ
ก็เอะอยู่ เดิม
ไม่อันนี้ให้ให้เบบี้นะครับ โทษฐานทำงานอู้งาน ถือว่าได้มาเซอร์ไพรส์แล้วผมก็ผมก็ตื่นเต้นนะเพราะว่า ไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะว่าตอนตอนก่อนจะมาก็ไม่ได้เช็คก่อนว่าเขายังทำงานอยู่ที่นี่ไหมคือว่างปุ๊บก็จองตั๋วมาเลยแล้วก็ สรุปรอเกือบสองชั่วโมงนะครับกว่าจะได้เจอ แล้วเป็นเป็นไงบ้าง ตั้งแต่มาถ่ายคลิปวันนั้นลูกค้าเยอะขึ้นไหม เหนื่อยเลยใช่ไหมช่วงนี้ เหนื่อยเลย ไปไม่ต้องทำแล้ว
ยังไม่ได้
แล้วเดี๋ยวเนี่ยพี่พี่กะว่าจะให้เบบี้พาเที่ยวนี่ไม่รู้ว่า จะพาเที่ยวได้ไหมเนี่ย
ยังไม่รู้ค่ะ
ว่าจะไปแบบอยากจะเที่ยวในลาวใต้ทั้งหมดอะ วันนี้ก็ต้องทำงานเลิกกี่โมงนะครับ
สามทุ่ม
โอ้เลิกสามทุ่มเลย งั้นเดี๋ยวมาเจอกันตอนเลิกงานได้ไหม สัญญานะ
ไม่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 
สัญญานะ โฆษณาจะไม่เจอไม่ซื้อไม่ได้นะ แต่ร้านนี้เขารับหิ้วมาปะ อ๋อเขาแบบเป็นบริษัทขนส่งของมาจากไทยไง หลังจากที่รอมาหลายชั่วโมงนะครับในที่สุดก็ได้มา ข้าวตอนกลางคืนตอนเที่ยงคืนกับเบบี้แล้วเดี๋ยวพาไปกินหมึกสดที่ไทยเลยโอเคไหม เดี๋ยวกินเสร็จเราไปขอแม่กันปะ
แล้ว
แม่ถือมีดอยู่ด้วย